ครับสวัสดีครับคลิปนี้นะครับผมได้ตัวอย่างพระนะครับจาก FC นะครับจะมาให้ดูนะครับซึ่ง คลิปนี้จะเป็นคลิปที่พูดถึงพิมพ์พระประธานในหนังสือของท่านตรียัมปวายนะครับซึ่งอยู่ในพิมพ์พระประธานพิมพ์ที่5นะครับเป็นพิมพ์ฐานย่อนะครับซึ่งถ้าเรียกโดยทั่วไปแล้วเนี่ยนะครับจะเป็นเรียกว่า พิมพ์ใหญ่นะครับหรือพิมพ์ชายจีวรนะครับผมจะเรียกว่าพิมพ์ใหญ่ชายจีวรแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูรายละเอียดด้วยกันครับในนี้เรียกว่าพิมพ์สันทัดครับซึ่งการดูนะครับเราก็จะดูไล่ลำดับไปตั้งแต่ดูมวลสารนะครับดูจนองค์ประกอบธาตุแล้ววันนี้ก็จะมีการอธิบายเพิ่มขึ้นครับว่าวิธีการสังเกตเป็นอย่างไรบ้างนะครับถือว่า นะครับเราก็ค่อยๆศึกษาดูไปพร้อมกันครับ เดี๋ยวลองชมครับว่าในลักษณะของพิมพ์พระเป็นอย่างไรซึ่ง อย่างที่ผมเคยบอกไปเบื้องต้นแล้วว่าองค์ประกอบการดูพระสมเด็จครับเราจำเป็นต้องใช้ทุกองค์ประกอบในการดู นะครับในการศึกษาและในการตัดสินใจนะครับ ทั้งหมดนะครับแม้แต่การดูด้วยสายตามือสัมผัสดมกลิ่นนะครับใช้กล้อง 10x 30x 60x จนไปทั้ง มากกว่า 2000x นะครับที่ผมใช้อยู่นะครับ หรือการทดสอบแม่เหล็กการวิเคราะห์ธาตุทั้งหมดเป็นองค์ประกอบที่เราจะต้องดูเป็นมวลรวมครับเป็นองค์ประกอบรวมทั้งหมดเพื่อที่จะใช้ในการศึกษานะครับ เมื่อเราศึกษาจนมีความชำนาญครับเราก็จะสามารถใช้อุปกรณ์ได้น้อยลงแต่ว่า เราจะมีทักษะในการพิจารณามากขึ้นนะครับ ในการเรียนรู้ในคลิปนะครับผมพยายามให้ทุกคนได้ศึกษารายละเอียดให้ได้มากที่สุดนะครับ ครับไม่ว่าจะเป็นพิมพ์ทรงก็ดีนะครับ แล้วลองไปชมครับเพราะว่าตำราต่างๆหรือข้อมูลต่างๆที่ผู้รู้นะครับได้พยายามทำโดยที่ไม่ทำเพื่อเป็นการพุทธพาณิชย์เนี่ย ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญครับ และประสบการณ์นะครับไม่ว่าจะเป็นของผมเองของท่านเองนะครับ นั่นคือสิ่งที่จะเพิ่มพูนทักษะให้กับตัวของทุกคนครับ เดี๋ยวไปชมกันครับพิมพ์ที่5ครับ พิมพ์สันทัดครับ พิมพ์ทรงสันทัดนั้นในหนังสือของท่านตรียัมปวาย ได้ระบุไว้ว่า ลักษณะพุทธลักษณะสันฐานปานกลางกระทัดรัด พระเกศมีทั้ง3แบบ มีแบบเรียวทะลุซุ้มและแบบปรี พระพักตร์คือใบหน้าแบบเสี้ยมคือแบบไข่ แบบผลมะตูมมีน้อยสุด ส่วนมากลำคอจะกลืนหายไป นะครับ อังสานะครับลักษณะเป็นล่ำสัน ลักษณะ เข่ากว้างอาสนะเป็นแบบธรรมดาครับ เป็นแบบที่เรียกว่าย่นย่อก็คือจะไม่มีเส้นแซมอาสนะซึ่งเราเคยพูดไปคลิปก่อนแล้วนะครับ ซุ้มเป็นผ่าหวายครับ ส่วนมากแต่ขนาดจะย่อมกว่าพิมพ์ป้อมเล็กน้อย จัดว่าเป็นซุ้มที่งดงามแบบหนึ่ง คือซุ้มก็จะไม่ได้ค่อนข้างโยนะครับจะเกือบจะสมดุลนะครับ ทรงกรอบมีลักษณะเฉียง เข้าแต่น้อยเช่นเดียวกับพิมพ์เขื่องนะครับ กรอบก็คือชายกรอบเป็นลักษณะเดียวกับพิมพ์เขื่อง พิมพ์เขื่องคือพิมพ์ใหญ่ที่เราพูดไปในพิมพ์แรกแล้วนะครับ เดี๋ยวลองไปดูลักษณะองค์พระกันครับ
ครับจากที่เราได้ดูนะครับลักษณะพระนะครับเกศปรีนะครับ ลักษณะใบหน้านะครับเป็นผลมะตูมนะครับคือไม่วงรีแล้วก็ไม่วงกลมแบบเม็ดพริกไทยนะครับ ฐาน3ชั้นครับลักษณะเนื้อนะครับเป็นเนื้อที่เป็นผงเกสรนะครับมีความนุ่มแห้งนะครับดูแบบนี้จะแห้งมากนะครับเดี๋ยวลองไปดูกล้องขนาดสูงซุ้มก็เป็นลักษณะเกือบสมดุลนะครับ ส่วนลักษณะของสัดส่วนนะครับได้สัดส่วน Golden Ratio ครับ ก็ถือว่าเป็นพระที่ถูกสร้างในยุคสมเด็จพุทธจารย์โตแล้วครับ ในลำดับของเส้นนะครับตัดตรงนี้คือเนื่องจากตัดชิดกรอบนะครับแต่ว่าอยู่ในสัดส่วนครับ ของ Golden Ratio เช่นเดียวกันครับ ถือว่ามีความสวยงามนะครับเป็นสี่เหลี่ยมที่สวยนะครับ ในมวลสารที่เป็นแร่เหล็กนะครับ พบว่านะครับก็มีแร่เหล็กอ่อนๆนะครับพอที่จะล้มได้นะครับ ฉะนั้นเนี่ยในลักษณะเบื้องต้นเนี่ยเราดูอย่างนี้เราก็ โอเคนะครับทดสอบอีกสักรอบหนึ่งก็ได้ครับนะครับ ลักษณะจะเห็นได้ว่านะครับใบหน้านะครับเป็นลักษณะผลมะตูมนะครับเกศปรีจรดซุ้มนะครับมี โยเล็กน้อยไปทางซ้ายองค์พระนะครับชายจีวรครับเป็นแบบชายจีวรหนานะครับอยู่ที่เข่าซ้ายและข้อศอก ลักษณะอกพระเป็นลักษณะเหมือนจะอกทรงกระบอกนะครับ แล้วก็ลักษณะพื้นผิว ของผนังเนี่ยมีลักษณะของคราบแคลไซต์บางๆขึ้นแล้วคล้ายคราบแป้งครับแต่ว่าไม่ใช่นะครับส่วนเนื้อของพระเนี่ยนะครับเป็นเนื้อผงเกสรมีความหนึบนุ่ม ครับมาถึงจุดที่เราดูแบบขยายบ้างครับตรงนี้เป็นบริเวณลำตัวขององค์พระนะครับเราจะเห็นไหมครับว่าเป็นคราบขาวๆเนี่ยขึ้นอยู่เต็มองค์พระเลยครับคราวนี้ผมจะซูมลึกเข้าไปอีกนะครับค่อยๆเข้าไปดูครับ พบอะไรครับเนื้อเนี่ยจะนุ่มนะครับเมื่อกี้เราดูข้างนอกเนี่ยดูแห้งนะครับ แล้วก็มีลักษณะของ เหมือนผงแป้งแต่ไม่ใช่นะครับ นี่เป็นคราบแคลไซต์บางๆที่ขึ้นครับ เนื้อเนี่ยเราจะเห็นนะครับนี่เม็ดโลหะนะครับที่อยู่ข้างในนะครับ ผมซูมเข้าไปให้เห็นชัดขึ้นนะครับ ปรากฏว่า น่าจะเป็นเหล็กไหลปีกแมงทับครับ มีลักษณะสีเขียวครับค่อยๆดูนะครับ ออกเขียวๆคือผมเนี่ยจะเห็นชัดว่าเขียวแต่ไม่ทราบว่าถ่ายกล้องออกไปแล้วจะเห็นชัดหรือเปล่านะครับ ลักษณะสีเขียว นะครับแล้วก็ เนื้อเนี่ยถ้าเรามองดีๆข้างในเนี่ยสีเขียวนะครับ เป็นกลุ่มเหล็กไหลปีกแมงทับนะครับ อยู่ในองค์พระ มวลสารก็ มีผงวิเศษนะครับปนเป็นขาวๆในปะปลายนะครับ อยู่ในเนื้อนะครับนี่ขยายมานะครับ เนื้อนุ่มสวยครับ จะเห็นก้อนขาวๆนะครับอยู่เต็มนะครับในองค์พระนะครับเนี่ยเป็นกลุ่มผงวิเศษนะครับเนื้อจะแยกชั้นกันนะครับ แยก สัดส่วนกันไม่เข้ากันนะครับที่ซุ้มก็จะมีลักษณะ เหี่ยวหดนะครับเป็นธรรมชาติ เราพบเนี่ยว่ามวลสารเนี่ยนะครับเป็นกลุ่มกายหารอยู่ในนี้ด้วยนะครับมีความนุ่ม แต่เวลาดูภายนอกที่ไม่ใช่ดูกล้องกำลังสูงเนี่ยเราก็จะเห็นเป็นลักษณะของ ผิวแห้งนะครับ นี่ก็มีรอยแตกนะครับ จากเนื้อเราจะเห็นได้ว่าเป็นก้อนผงวิเศษอยู่ข้างในนะครับ นี่เป็นความธรรมชาตินะครับเห็นไหมฮะ ขอบด้านล่างนะครับก็มีการแตกนะครับหด ของมวลสารที่มีลักษณะการหดยุบแยกไม่เท่ากันนะครับเนื้อคนละเนื้อกันนะครับ คราวนี้ ต่อนะครับ นี่ก็เป็นความธรรมชาตินะครับผิวก็จะเหลืองครีมนะครับ แล้วก็มีกลุ่มที่เป็น แคลไซต์ขึ้นนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่มวลสารนะครับขึ้นมากขึ้นน้อยนะครับแล้วก็การใช้พระด้วยอุณหภูมิด้วยนะครับ พระกำแพงซ่อนอยู่ใต้ผิวแล้วก็มีคราบขาวบังอยู่นะครับ ก็เป็นกลุ่มแคลไซต์ที่ขึ้นมาบดบังนะครับ องค์พระเนื้อเนี่ยจะนุ่มนะครับจะไม่เรียบนะครับเป็นตะปุ่มตะป่ำนะครับเห็นไหมฮะ มีมวลสารที่เป็นกลุ่มของผงวิเศษครับ มีพระเกศ จรดซุ้มนะครับ ตัวซุ้มพระก็นะครับ เห็นความเป็นธรรมชาตินะครับ ที่สวยงามนะครับ นะครับพระซุ้มกออยู่ข้างในนะครับ ใต้ผิว ผงถ่านผงแม่พิมพ์นะครับ ก็จะอยู่ใต้ผิวเราก็จะเห็นเป็นดำๆนะครับแต่ว่าไม่ชัดนะครับ ในดูลงรายละเอียดนะครับ เราจะเห็นเม็ดทองนะครับเม็ดหนึ่งนะ อยู่บริเวณใบหน้านะครับ นี่เป็นพระกำแพงนะครับ ค่อยๆดูธรรมชาติครับ กล้องที่ผมใช้นี่ก็กำลังขยายเกิน 2,000 ไปแล้วนะครับ เพราะว่ามีทั้งกำลังขยายจากแบบดิจิตอลและเลนส์ที่คูณเข้าไปอีกนะครับ นี่ก็จะเป็น ผงถ่านนะครับที่อยู่ในองค์พระนะครับ เนื้อเนี่ยสีเนี่ยจะเห็นได้ว่าเป็นลักษณะมีสีน้ำตาลนะครับอยู่ มีผงเกสรเนื้อกายหารครับจริงๆแล้วในกลุ่มที่เป็น กายศาสตร์เนี่ย มันมีผงกายศาสตร์ที่ใช้หมักไว้ด้วยทำให้สีเป็นลักษณะนี้นะครับแต่ว่าไม่ได้หมายความว่าเป็นเนื้อกายศาสตร์นะครับ มีผ้ากำแพงอยู่นะครับ ค่อยๆดูธรรมชาติไปครับจริงๆแล้วดูขยายก็สวยไปอีกแบบครับเราเห็นองค์ประกอบเยอะครับที่ซ่อนอยู่เล็กๆน้อยๆนะครับ ครับแล้วนี่เราเจอเม็ดทองครับที่อยู่ข้างในนะครับ ต้องบอกว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เรามองด้วยตาเห็นครับ แต่ว่าสิ่งที่เราไม่สามารถมองด้วยตาหรือกล้องกำลังขยายสูงเห็นเนี่ย เราจะตรวจด้วยเครื่องเอ็กซเรย์ฟลูออเรสเซนต์ครับ ซึ่งธาตุเหล่านั้นเนี่ยเป็นธาตุเขาเรียกว่าธาตุละเอียดนะครับไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าแบบนี้ครับ อันนี้แค่ไม่ได้มองเห็นได้ด้วยตาเปล่าแต่ด้วยกล้องกำลังขยายที่สูงครับ แต่เหนือจากกล้องไปแล้วนะครับก็ต้องดูเอ็กซเรย์ฟลูออเรสเซนต์ครับ นะครับตรงนี้เราดูต่อนะครับก็จะพบกับกลุ่มที่เป็นแร่เหล็กครับ นะครับ วาวๆเนี่ยหาดูได้ครับแต่จะเล็กมากนะครับเราขยายขนาดนี้เราเพิ่งเห็นเนี่ยมีอยู่2เม็ดนะครับ ค่อยๆดูครับ เขียวๆอยู่ใต้ผิวเนี่ยก็เป็นเนื้อกลุ่มที่เป็น อาจจะเป็นหยกหินเขียวหรือรัตนชาตินะครับที่มีลักษณะสีเดียวกันนะครับพระกำแพงครับอยู่ใกล้ๆกันครับเนี่ย นะครับผมซูมไม่เห็นนะครับแล้วก็มีเนื้อมวลสาร ปกคลุมอยู่นะครับ สวยงามครับ ลักษณะการแตกของพระเป็นธรรมชาตินะครับ ครับผมจะนำพระนะครับมาตรวจเอ็กซเรย์ฟลูออเรสเซนต์ครับ จากนั้นนะครับตั้งค่าการตรวจเรามีทั้งหมด8ค่าครับค่าพื้นฐานคือ element ผมไม่ตั้งนะครับผมจะตั้งที่ amulet นะครับมี amulet 1 2 3 4 5 ครับ คราวนี้ ทำไมถึงไม่ตั้งค่าที่ element เพราะว่า มันจะเป็นการตรวจพื้นฐานนะครับ ซึ่งเป็นค่าแรกๆที่ผมเคยทำการทดลองมาครับแต่เราจะ พัฒนาขึ้นมาเนี่ยเพื่อตรวจหาธาตุที่สำคัญครับ นะครับนี่เราก็จะพบแล้วว่ามีแคลเซียมนะวิ่งมาแล้ว 63% นะครับสแกนเดียมนะครับ33นะพวกนี้เป็นธาตุที่มองไม่เห็นนะแม้จะกล้องขยายกำลังสูง แต่ธาตุที่สำคัญคือตัวนี้ครับซิลิคอนครับที่ตามมาเนี่ยเพราะว่า พระองค์นี้เนี่ยนะครับมีเนื้อผงเกสรมีมวลสารและมีกายอาหารอยู่จากที่เราได้เห็นมาแล้วนะครับ พบว่าซิลิคอนเนี่ยครับขึ้นมา 43% นะครับกลุ่มนี้มาจากดินกายอาหารแล้วก็ผงเกสรนะครับ แล้วก็ เราสแกนไปเรื่อยพบเป็น 46% แล้วครับซึ่งบอกได้เลยว่าการเจอธาตุตัวนี้เนี่ยนะครับ ถือว่าเป็นธาตุที่สำคัญนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายเปรียบเทียบกับตัวอย่างอื่นให้ดูครับบางคนก็เอ๊ะงงว่า แล้วทำไมตัวอื่นมันหายไปไหนนะครับเพราะว่าถ้าเราตรวจ element เนี่ยเดี๋ยวจะอธิบายให้ดูครับ นะครับเห็นไหมฮะ นี่ก็จะมีระหว่างแคลเซียมคือปูนเปลือกหอยครับแล้วก็ซิลิคอนนะครับ เราพบว่านะครับพระองค์นี้นะครับมีส่วนสำคัญคือมี ซิลิคอน 16% นะครับแล้วก็มีแคลเซียมนะครับปูนเปลือกหอย 42% นะครับสแกนเดียม 10% สตรอนเทียม 0.5% นะครับ โมลิบดีนัม 0.05 นะครับ silver นะครับ 0.0 ครับเราจะพบว่าธาตุสำคัญในพระองค์นี้คือซิลิคอนครับ ซึ่งมาจากกลุ่มดินโป่งครับมาจากผงเกสร และมาจากกระยาหารครับ เนื้อถึงได้นุ่มเราต้องเจอตัวนี้นะครับแล้วก็แคลเซียมมาจากปูนเปลือกหอยครับ 12% มาครึ่งๆเลยครับ ส่วนพวกสแคนเดียมสตอนเทียมโมลิบดีนัมนี่อยู่ในดินครับ กลุ่มพวกนี้เนี่ยแม้แต่กล้องกำลังขยายสูงก็ไม่สามารถมองเห็นได้ครับจึงต้องใช้ ฟลูออเรสเซนต์สแกนนะครับ คราวนี้เราบอกว่าเอ๊ะเรามองไม่เจอค่าเหล็กจริงๆค่าเหล็กมีครับขึ้นมาในตอนต้นแล้วแต่เนื่องจากน้อยมาก องค์นี้แม่เหล็กก็ดูดได้นะครับแต่อ่อนๆพอล้มนะครับ นั่นไม่ได้หมายความว่า เวลาตรวจธาตุสำคัญนะครับเราต้องมาดูว่าอะไรคือตัวที่สำคัญนะครับ คราวนี้เนี่ย ถามว่าค่านี้เนี่ยต่างกับ element ยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะมีเปรียบเทียบทดลองนะครับ ตอนนี้เราเจอตัวที่มีนัยสำคัญแล้วนะครับที่เป็นซิลิคอนนะครับ แล้วก็เหล็กนะครับแม้ว่าแม่เหล็กจะดูดติดแต่ว่าเวลาเราตรวจเนี่ยเราไม่ได้ไปตรวจที่ก้อนเหล็กครับ เราดูแร่เหล็กซึ่งเป็นธาตุละเอียดที่อยู่ในเนื้อมวลสาร ผมจะพยายามไปในจุดที่เรามองไม่เห็นได้ด้วยกล้องกำลังขยายสูงครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่เราทำให้เห็นค่าสำคัญต่างๆเพราะฉะนั้นเนี่ย พระองค์นี้นะครับเราก็จะพบสิ่งสำคัญที่เป็นคีย์เลยก็คือตัวที่เป็นกลุ่มที่อยู่ในดินนะครับคือซิลิคอนโมลิบดีนัม แม้แต่ silver สแกนเดียมและสตรอนเทียมก็เป็นกลุ่มที่เป็นธาตุอยู่ในกลุ่มดินเช่นเดียวกันครับ
ครับสำหรับพระสมเด็จนะครับพิมพ์สันทัดพิมพ์ที่5นะครับ ก็ถือได้ว่าเราดูและองค์ประกอบต่างๆนะครับน่าสนใจครับอันนี้ช่วงท้ายนะครับอันนี้จะเป็นก้อนดินขาวที่ผมปั้นขึ้นมาครับ แข็งเหมือนกันนะครับ แล้วก็เป็นมวลสารที่หาได้ทั่วไปครับผมจะไม่บอกว่า หาได้จากที่ไหนนะครับแต่ทุกท่านเนี่ยถ้าผมบอกปุ๊บหาได้ทันทีเลยนะครับ แล้วผมก็ปั้นเป็นก้อนครับ นะครับ ไม่ได้หาจากสิ่งที่ยากด้วยถ้าเราเอาก้อนนี้นะครับตรวจด้วยเครื่อง X-ray fluorescence แต่ว่าตรวจด้วยค่าที่เป็นค่า element คือค่าที่ตั้งไว้สำหรับตรวจมวลสารทั่วไปปกติ ผลจะเป็นเช่นไรครับเดี๋ยวเราจะไปชม
ครับลองดูครับผมได้นำก้อนดินเนี่ยครับก้อนนี้นะครับ ล้วนๆเลยครับแล้วผมไม่ได้ใส่ผงเหล็กไม่ได้ใส่อะไรทั้งสิ้นครับ แต่ว่าเป็นดินทั่วไปที่ผมหาได้นะครับมีในท้องตลาดด้วยครับ นะครับไม่ต้องไปถึงขนาดเอาพระปลอมหรอกครับ เวลามาตรวจครับถ้าลองดูครับมันมีบางอย่างที่ขึ้น ถ้าเราศึกษาเราดูปุ๊บเนี่ยเราจะรู้เลยว่ามันมีกราฟที่มันมีค่าแปลกๆอยู่ที่เรามองเห็นนะครับ แต่ถ้าเราไม่รู้นะครับเบื้องต้นนะครับเดี๋ยวผมจะไปอธิบายในคลิปอื่นๆในวิธีการใช้เครื่องอีกทีนึงนะครับ ตอนนี้ผมก็ดูออกแล้วแต่ว่าเราลองไปดูค่าครับ ถ้าเราไม่ได้ศึกษาดูธาตุมาปุ๊บเวลาเราไปดูครับเห็นไหมโอ้โหขึ้นมาเยอะเลยครับ มีองค์ประกอบเต็มไปหมดเลยนะครับ นี่มีแคลเซียม 64.5% นะครับมีสแคนเดียมด้วยครับ นะครับมีเหล็กด้วยนะครับ iron นะครับโมลิบดีนัมนะครับ โรเดียมก็มีครับ เห็นไหมครับไม่ได้ใส่วัตถุธาตุใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ เป็นดินที่ได้มาล้วนๆนะครับเรามาดูผลสรุปกันครับ นี่นะครับ ออกมาเป็นอะไรครับ แคลเซียม64นะครับ แป๊บนึงครับหยิบออกมาด้วยนะครับนี่ นะครับเดี๋ยวมาดูกันครับแคลเซียม 60% นะครับสแกนเดียม 32 iron 2% นะครับโมลิบดีนัมเหล็กด้วยนะครับก็มีอีกนะครับ เนี่ย 0.5 โรเดียมอีก 0.08 เห็นไหมครับมีครบเลย นะครับเพราะฉะนั้นเห็นไหมครับว่าค่าเนี่ย มันก็ดูเหมือนกับค่าที่เราเคยเห็นนะครับ แต่ด้วยค่าการตรวจ element เนี่ยเป็นค่าพื้นฐานครับ ยังไม่ได้เข้า Amulet 1 2 3 4 5 ที่ผมตั้งไว้ด้วยเวลาเราตรวจไปแต่ละค่านั้นมันจะหายไปหมดนะครับ ฉะนั้นเนี่ยเราพบโรเดียมเนี่ยในดิน ขาวที่ผมหาได้ทั่วไปเห็นไหมฮะ แคลเซียมด้วยสแกนเดียม iron ด้วยเหล็กด้วยนะครับโมลิบดีนัมสตรอนเทียม ในขณะที่ผมไม่ได้ใส่อะไรเพิ่มเติมเลยฉะนั้นเนี่ย การใช้เครื่องเนี่ยเราจำเป็นจะต้องมีความรู้ครับต้องไล่รายละเอียดนะครับหรือแม้แต่การอ่านค่าก็ตามครับ ก็ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญนะครับแล้วก็ต้องดูองค์ประกอบอื่นด้วยนะครับไม่ใช่แค่เราวางใส่เครื่องปุ๊บเราค่านี่ใช่ซึ่งมันเป็นก้อนอะไรก็ไม่รู้ใช่ไหมครับ
ต้องบอกทุกท่านว่าใน ระยะเวลาใกล้นี้นะครับผมจะจัดอบรมเรื่องการใช้เครื่องนะครับ X-ray Fluorescence นะครับ แล้วก็ จะทำ cert รับรองด้วยนะครับ โดย เราก็จะมีรูปแบบนะครับในการใช้ต่างๆรวมถึงข้อมูลที่ผมได้ทำการศึกษานะครับดินต่างๆนานามานะครับแล้วเราจะได้รู้ว่าเอ๊ะเราควรต้องตรวจยังไงนะครับซึ่งอย่างที่บอกแล้วครับว่า องค์ประกอบทุกอย่างสำคัญมากครับในการคิดและวิเคราะห์พิจารณาครับฉะนั้นเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดของ การใช้เครื่องมือครับคือเราจะต้องมีความเข้าใจครับและต้องมีความรู้ในเครื่องมือนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย และเรื่องพระสมเด็จเราจำเป็นต้องศึกษารายละเอียดทั้งหมดครับ เพราะฉะนั้น เครื่องมืออย่าง X-ray Fluorescence เองก็เป็นแค่องค์ประกอบหนึ่งนะครับ ความรู้เรื่องของพิมพ์พระมวลสารพระก็เป็นอีกองค์ประกอบหนึ่งนะครับ ความรู้เรื่องการใช้กล้องการดูมวลสารก็เป็นองค์ประกอบหนึ่งทั้งหมดนี้ไม่ใช่เรื่องยากครับแต่ถ้าเราเรียนรู้ครับแล้วเราใช้องค์ประกอบร่วมกันนะครับ เราถึงจะสามารถประเมินได้นะครับหากเรา ไม่ เข้าใจนะครับเวลาเราเอาเข้ามาใช้แล้วเนี่ยนะครับมันก็มีโอกาสที่จะ ผิดพลาดได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับในแต่ละรายละเอียดนั้นมีความสำคัญครับ เครื่องมือทางวิทยาศาสตร์มีความสำคัญและจำเป็นที่ต้องใช้เป็นและต้องมีความเข้าใจครับ มีข้อดีข้อเสียข้อเด่นข้อด้อยอย่างไรนะครับแล้วเราควรจะทำความเข้าใจอย่างไรนะครับ ถึงจะทำให้การศึกษานั้นออกมานะครับ มีประโยชน์และใกล้เคียงกับความเป็นจริงมากที่สุดครับ สวัสดีครับ